يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ ۚ إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ. وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَٰكِن لَّا تَشْعُرُونَ.
السلام عليك يا أبا عبد الله Hussain وعلى الأرواح التي حلت بفنائك سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. เราได้เรียนรู้ ถึงความประเสริฐหรือว่าความยิ่งใหญ่ของท่านหญิงคดียะห์สลามุลลอฮุอะลัยฮานะคะผู้ที่เป็น แหล่งนะคะผู้ที่เป็นแหล่งแห่งความกล้าหาญหรือว่าความ เด็ดเดี่ยวความเสียสละของบรรดาวีรสตรีในหน้าประวัติศาสตร์นั่นก็คือท่านหญิงฟาติมะห์และก็ท่านหญิงไซนับสลามุลลอฮุอะลัยฮานะคะ เลือดอันบริสุทธิ์ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานมาให้แก่ครอบครัวแห่งท่านศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นนะคะ ได้รับการถ่ายทอดมา เพื่อปกปักรักษาหรือว่าเพื่อพิทักษ์ปกป้องศาสนาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และแน่นอนนะคะท่านหญิงฟาติมะห์สลามุลลอฮุอะลัยฮาผู้ซึ่งเป็นมารดาของท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามและก็ท่านหญิงไซนับสลามุลลอฮุอะลัยฮา ผู้ที่คอยเลี้ยงดูอบรมฟูมฟัก อบรมขัดเกลานะคะ วีรสตรีและก็วีรบุรุษแห่งกัรบาลานะคะ ท่าน หญิงฟาติมะห์สลามุลลอฮุอะลัยฮา ได้อบรมเลี้ยงดูลูก ด้วยกับความรู้และก็ความตระหนักดีนะคะว่า วันหนึ่งจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับ ลูกๆของท่าน ท่านจะทำอย่างไร ท่านจะเลี้ยงดูลูกๆของท่านแบบไหน ท่านจะใช้วิธีการอย่างไรในการสอนสั่งลูกๆของท่าน ให้เป็นผู้ที่คอย ปกป้องดูแลศาสนาของพระผู้เป็นเจ้า อย่างแท้จริงด้วยกับชีวิตและก็ทรัพย์สินของตน ดังเช่นท่านหญิงคดียะห์สลามุลลอฮุอะลัยฮาได้ปฏิบัติมาในหน้าประวัติศาสตร์นะคะ ท่านหญิงฟาติมาสลามุลลอฮ์อะลัยฮานั้น ท่านเป็นมารดาผู้ที่รู้ดีว่า มีความยากลำบากอะไรบ้าง มีเหตุการณ์อะไรบ้าง ที่จะเกิดขึ้นกับลูกๆของตนเองจากคำบอกเล่าของบิดาของท่านนั้นก็คือท่านศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และการอบรมหรือว่าการขัดเกลาการตารบียะห์ของฟาติมาสลามุลลอฮ์อะลัยฮาที่มีต่อลูกๆของตนนั้นคือการบ่มเพาะต้นกล้าให้แข็งแกร่ง เพื่อที่จะสามารถเผชิญกับวิกฤตต่างๆที่จะมาในอนาคตได้นะคะ ที่จะเผชิญกับวิกฤตการณ์ต่างๆที่เลวร้ายเกินที่มนุษย์ธรรมดา จะแบกรับมันไหว แล้วก็ไม่ได้ ทำให้ท่านเสียใจเลยนะคะในการ อบรมขัดเกลาบุตรหลานของท่าน เพราะท่านหญิงไซนับสลามุลลอฮ์อะลัยฮานั้น คือผู้ที่ ได้รับการบ่มเพาะมาอย่างเต็มที่มาอย่างแข็งแกร่งนะคะแล้วก็ท่านหญิงไซนับนั้นก็ได้แสดงให้มารดาของตัวเองได้รับรู้แล้วว่าการอบรมเลี้ยงดูของท่านหญิงฟาติมานั้นไม่ได้สูญเปล่าเลย และก็เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดด้วยนะคะ ท่านหญิงไซนับสลามุลลอฮ์อะลัยฮา ได้มาเผชิญกับเหตุการณ์ ต่างๆที่เจ็บปวดที่สุด เกินที่มนุษย์คนหนึ่งจะแบกรับไหวในเหตุการณ์กัรบาลา แต่ ในหน้าประวัติศาสตร์ก็ได้มีการบันทึกไว้นะคะว่า ก่อนที่ท่านหญิงไซนับสลามุลลอฮ์อะลัยฮา จะมาพบกับเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ในแผ่นดินกัรบาลานั้นท่านได้ผ่านอะไรมาบ้าง มีเหตุการณ์ที่เป็นปฐมบท สำหรับชีวิตของท่าน เหตุการณ์อะไรบ้างที่ทำให้ท่านนั้น เป็นผู้ที่สามารถยืนหยัดอดทนเข้มแข็งได้ถึงขนาดนี้นะคะ เราได้เรียนรู้ถึงชีวประวัติของท่านหญิงฟาติมาสลามุลลอฮ์อะลัยฮานะคะว่า ในขณะที่ท่านศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำลังจะ จากโลกนี้ไป ท่านหญิงฟาติมาสลามุลลอฮ์อะลัยฮาเป็นผู้ที่ เศร้าโศกเสียใจมากที่สุด เพราะปกติธรรมดามนุษย์นะคะ บิดามารดาที่จะต้องจากโลกนี้ไปทำให้เรานั้นเสียใจมากที่สุดอยู่แล้ว แต่ท่านหญิงฟาติมาสลามุลลอฮ์อะลัยฮากำลังจะสูญเสียบิดาผู้เป็นที่รักศาสดาแห่งพระผู้เป็นเจ้านะคะ บิดาผู้ซึ่ง ในขณะที่ มีชีวิตอยู่นั้น บุตรสาวได้รับการ ดูแลเอาใจใส่อย่างดี บุตรสาวได้รับการยกย่องให้เกียรติ จากประชาชาติของบิดาเป็นอย่างดี บิดาผู้ซึ่ง เป็นเสมือน ผู้ที่คอยปกป้องดูแลลูกสาวด้วยกับชีวิตของตัวเอง แต่เมื่อวันนี้ วันที่บิดาผู้นี้นะคะ กำลังจะจากบุตรสาวของตัวเองไป โดยที่ไม่มีวันหวนกลับมา ท่านหญิงฟาติมาสลามุลลอฮ์อะลัยฮาได้โศกเศร้าอาดูร อย่างมากมาย ท่านหญิงฟาติมาได้ร้องห่มร้องไห้นะคะ หลังจากที่ท่านศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้จากโลกวิญญาณนี้ไป เพราะอะไร เพราะเกียรติของท่านได้ถูกเหยียบย่ำ ท่านหญิงฟาติมาสลามุลลอฮ์อะลัยฮา ผู้ที่เป็นบุตรีแห่งศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถูกริดรอนสิทธิ ในสิ่งที่เป็นสิทธิของท่าน ไม่ว่าจะเป็นส่วนฟะดัก หรือแม้แต่อำนาจวิลายัตของสามีของท่านผู้ซึ่งเป็นตัวแทนของศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศาสดาแห่งพระผู้เป็นเจ้า ท่านถูกริดรอนสิทธิ ถูกย่ำยี ถูกหยามเกียรตินะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันไม่เคยเกิดขึ้นเลยในยุคสมัยของท่านศาสดา Muhammad ยังมีชีวิตอยู่ แต่เมื่อท่านหญิงฟาติมาสลามุลลอฮ์อะลัยฮาต้องสูญเสียบิดาไป ความทุกข์ระทมต่างๆก็ได้ประสบกับตัวของท่าน ท่านได้ร้องห่มร้องไห้ ทั้งในเวลากลางวันและก็เวลากลางคืน ซึ่งเป็นสิ่งที่เข้าใจได้นะคะว่าผู้ที่สูญเสียบิดานั้นจะต้องเสียใจขนาดไหน ร้องห่มร้องไห้ขนาดไหน และนี่เป็นท่านหญิงฟาติมาที่ต้องสูญเสียศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไป บรรดาชาวเมืองมะดีนะห์แทนที่จะร่วมแสดงความเจ็บปวดกับท่านหญิงฟาติมา พวกเขากลับรำคาญเสียงร้องของท่านหญิงฟาติมา ที่รำลึกถึงท่าน Imam ที่รำลึกถึงบิดาของท่านคือท่านศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ตลอดเวลา จนในที่สุด ท่าน Imam อาลีอะลัยฮิสสลามนะคะก็ได้ ไปทำที่พักพิงหรือว่าทำเพิงนะคะ อยู่ใกล้ๆกับหลุมฝังศพของท่านศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้กับท่านหญิงฟาติมาเพื่อที่ว่าท่านนั้นจะได้ไป รำลึกหรือว่าคร่ำครวญกับบิดาของท่าน นะคะ ท่านหญิงฟาติมาจะจูงลูกชายของท่านลูกสาวของท่านไปที่หลุมฝังศพของศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็จะไปคร่ำครวญบอกกล่าว ถึงความเจ็บปวดหรือการ ถูกทรมานถูกกลั่นแกล้งจากบรรดาประชาชาติของบิดาของท่าน ว่าพวกเขาได้ทำอะไรกับบุตรีแห่งศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไว้บ้างนะคะ สิ่งเหล่านี้คือความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นกับมารดา ของฮัสรัตไซนับศะลามุลลอฮุอะลัยฮาซึ่งท่านหญิงไซนับนั้น ได้ มองเห็นสิ่งเหล่านี้ แล้วก็ได้เป็นผู้ที่คอยปลอบประโลมมารดาของท่านอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่มันไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะคะมันไม่จบเพียงแค่นั้นความเจ็บปวดของท่านหญิงฟาติมะห์มันไม่จบลงเพียงแค่นั้น พวกอาธรรม ยังกดขี่ท่านยังริดรอนสิทธิท่าน ยังหยามเกียรติท่าน โดยการที่จู่โจมไปยังบ้านของท่านนะคะไปลากจูงสามีของท่านออกจากบ้านเพื่อที่จะไปทำการให้สัตยาบันต่อผู้นำที่พวกเขาเลือกสรรขึ้นมา พวกอาธรรมเหล่านั้นทุบตีท่าน ตบหน้าท่าน เผาบ้านของท่าน แล้วก็กระแทกท่านเข้ากับ ฝาผนังบ้านนะคะ ซึ่งจากเหตุการณ์นี้นะคะ ในหน้าประวัติศาสตร์ได้บันทึกไว้ว่า ก่อนที่ท่านศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะจากโลกนี้ไปนั้น ท่านได้ตั้งชื่อ ให้กับ ลูกที่อยู่ในท้องของท่านหญิงฟาติมะห์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮาไว้ว่า มุฮซิน แต่ หลังจากท่านศาสดาได้ จากโลกนี้ไป เกียรติยศศักดิ์ศรีของลูกสาวผู้เป็นที่รักของท่านถูกทำลายสิทธิต่างๆของท่านถูกทำลาย ร่างกายที่อ่อนแอของท่านหญิงฟาติมะห์ถูกทำร้ายนะคะ ท่านก็ต้องแท้ง มุฮซิน หลานสุดที่รักของท่านศาสดาไป หนึ่งท่าน จากเหตุการณ์การทำร้ายท่านหญิงฟาติมะห์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮา และจากเหตุการณ์ที่ท่านถูกทำร้ายและก็แท้งลูกนี้ แน่นอนที่สุดผู้หญิงนะคะ ร่างกายที่บอบบาง นะคะก็ ทนความเจ็บปวดเหล่านี้ไม่ไหว ท่านหญิงฟาติมะห์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮา ได้ล้มเจ็บลง ได้ล้มป่วยลง ท่านนอนลงกับ ที่ นะคะ ท่านเจ็บปวด แต่ท่านก็ไม่ได้ครวญคราง ท่าน Imam อาลีอะลัยฮิสสลาม ได้รับรู้ถึงร่องรอยต่างๆของความเจ็บปวดความบอบช้ำของร่างกายของท่านหญิงฟาติมะห์ก็ต่อเมื่อ ท่านได้อาบน้ำมัยยิตให้กับท่านหญิงฟาติมะห์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮา ท่านหญิงฟาติมะห์ไม่เคยปริปาก บอกสามี ว่าความเจ็บปวดที่ท่าน Imam อาลีอะลัยฮิสสลามได้รับก็มากเกินพอแล้ว ท่านก็ไม่อยากให้เพิ่มความ เจ็บปวดให้กับท่าน Imam อาลี มากไปกว่านั้นอีกนะคะ แต่ในวันที่ท่าน Imam อาลีเจ็บปวดมากที่สุดก็คือวันที่ท่านได้พบเห็นร่องรอยบอบช้ำร่องรอยเขียวคล้ำ ตามร่างกายของท่านหญิงฟาติมะห์ศ็อลลามุลลอฮุอะลัยฮา ภรรยาผู้เป็นที่รัก ภรรยาผู้เป็นบุตรีแห่งศาสดา ผู้ที่เป็นอามานะห์ที่ท่านศาสดาได้ฝากไว้ให้กับ ตนเอง แต่ Imam อาลี ไม่สามารถที่จะรักษาอามานะห์นั้นไว้ให้งดงาม และมอบให้กับท่านศาสดาในสภาพที่เหมือนกับวันแรกได้ เราลองมาคิดดูนะคะว่าท่านอิหม่ามอาลีอะลัยฮิสสลามจะเจ็บปวดขนาดไหน ท่านหญิงไซนับสลามุลลอฮ์อะลัยฮา ท่านได้รับรู้ถึงความเจ็บปวดได้รับรู้ถึงความทุกข์ทรมานของมารดาของท่าน และก็บิดาของท่านจากเหตุการณ์นี้ ท่านได้สะสมความเจ็บปวดความรวดร้าวต่างๆนะคะ ไว้กับชีวิตของท่าน จนกระทั่งมาถึงเหตุการณ์ การสังหารท่านอิหม่ามอาลีหรือผู้เป็นบิดาอีกครั้งหนึ่ง สิ่งเหล่านี้มันถาโถมเข้ามาในชีวิตของท่านหญิงไซนับสลามุลลอฮ์อะลัยฮา เราลองคิดดูนะคะว่า บุตรสาวคนหนึ่ง ที่ต้องทนเห็นความเจ็บปวดของมารดา แล้วก็มาพบเจอกับ การถูกทำร้ายของผู้เป็นบิดาผู้ซึ่งเป็น น้องชายผู้ซึ่งเป็นผู้ช่วยเหลือของ รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านอิหม่ามอาลีอะลัยฮิสสลาม ถูกฟันลงบนศีรษะด้วยกับดาบที่อาบยาพิษ ท่านต้องทนเจ็บปวด กับบาดแผลเหล่านั้น ผู้ที่อยู่ล้อมรอบท่านก็คือบรรดาลูกๆของท่าน ท่านหญิงไซนับสลามุลลอฮ์อะลัยฮาผู้ซึ่งที่จะต้องคอยดูแล คอยซับเลือดคอยปลอบประโลม คอยบีบคอยนวด บิดาของตนเองท่านจะเจ็บปวดขนาดไหน เราเคยได้ยินนะคะว่า ความเจ็บปวดของลูกๆพ่อแม่อยากจะแบกรับไว้ ความป่วยไข้ของลูกๆถ้าพ่อแม่ไข้แทนป่วยแทนได้ก็อยากจะ ป่วยแทนไข้แทน ท่านหญิงไซนับสลามุลลอฮ์อะลัยฮาก็เช่นเดียวกัน ท่านอยากจะแบกรับ ความเจ็บปวดของบิดาของท่านไว้ ท่านอยากจะแบกรับความเจ็บปวดของมารดาของท่านไว้ แต่ท่านก็ได้เพียงแค่คอยดูแล คอยให้กำลังใจและก็คอยปลอบประโลมบิดาและมารดาของท่านได้เพียงแค่นั้น นั่นคือความเจ็บปวดอย่างที่สุด ที่ท่านหญิงไซนับสลามุลลอฮ์อะลัยฮาได้ประสบมาในชีวิตของท่าน และในที่สุด บิดาของท่านก็ไม่สามารถที่จะต่อสู้กับบาดแผลที่ถูกดาบอาบยาพิษฟันลงมา ท่านก็ได้จาก ลูกๆของท่านไป และได้กลับไปสู่พระเมตตาของพระผู้เป็นปราณของท่าน โดยที่ไม่มีวันหวนกลับมาอีก แต่เหตุการณ์ความเจ็บปวดของท่านหญิงซัยนับสลามุลลอฮ์อะลัยฮาไม่ได้มีหรือว่าไม่ได้จบลงเพียงแค่นั้นนะคะ ในเหตุการณ์การถูกอธรรมของท่านอิหม่ามฮัสซันอะลัยฮิสสลาม ผู้ซึ่งเป็นพี่ชายคนโต นะคะผู้ซึ่งเป็นพี่ชายคนโตท่านอิหม่ามฮัสซันอะลัยฮิสสลามที่จะต้องอดทนอดกลั้นนิ่งเงียบเฉยทำอะไรไม่ได้นะคะ บางคนอดทนอดกลั้นยังช่วยเหลือได้ยังขยับขยายได้ยังต่อสู้ได้ แต่ความเจ็บปวดของท่านอิหม่ามฮัสซันอะลัยฮิสสลามไม่เป็นเช่นนั้น ท่านต้องนิ่งเงียบอย่างเดียว เพื่อแลกกับการที่ไม่ให้ ศัตรูของอิสลามทำการสาปแช่งบิดาของท่าน บิดาของท่านจากดุนยานี้ไปด้วยกับความเจ็บปวด ด้วยกับความเจ็บปวดรวดร้าวจากบาดแผลที่ถูกฟันนะคะด้วยกับเลือดที่อาบยาพิษทีหนึ่งแล้ว แต่หลังจากนั้นกลับถูกประนามกลับถูกสาปแช่งกลับถูกด่าอีก นะคะว่า เป็นผู้ที่ไม่ได้อยู่ในหนทางของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บิดาผู้ที่ต่อสู้เพื่อศาสนาอิสลามมาตลอดชีวิต บิดาผู้ที่เป็นบุรุษคนแรกที่เข้ารับศาสนาอิสลาม แต่กลับถูกสาปแช่งกลับถูกประนามกลับถูกด่านะคะ บนมิมบัตของ ศาสนาอิสลาม ลูกๆจะรู้สึกอย่างไร ท่านหญิงซัยนับสลามุลลอฮ์อะลัยฮาและท่านอิหม่ามฮัสซันท่านอิหม่ามฮุเซนต้องนิ่งเงียบ อดทนอดกลั้นขนาดไหนนะคะต่อการที่ แลกกับการที่ไม่ให้บรรดา ผู้ปฏิเสธศรัทธาเหล่านั้นผู้ที่เลวร้ายเหล่านั้นนะคะ ด่าทอท่านอิหม่ามอาลีอะลัยฮิสสลาม ท่านหญิงซัยนับสลามุลลอฮ์อะลัยฮา มองเห็นพี่ชายคนโตของท่านถูกอธรรม โดยไร้ซึ่งความยุติธรรม ผลสุดท้ายชีวิตของท่านอิหม่ามฮัสซันอะลัยฮิสสลามถูกวางยาพิษ ท่านต้องนอนเจ็บปวด อดทนต่อบาดแผลที่อยู่ภายในร่างกาย เลือดออกมาเป็นลิ่มๆต้องทนเจ็บปวดปวดแสบปวดร้อนนะคะเป็นระยะเวลานับเดือน ท่านต้องทนเจ็บปวดต้องทนทุกข์ทรมาน จาก การถูกวางยาพิษนั้นนะคะโดยที่ไม่มีใครสามารถช่วยอะไรได้เลย นี่คือความเจ็บปวดที่ท่านหญิงซัยนับซาลามุลลอฮ์อะลัยฮา ได้เห็น นะคะได้ประจักษ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับท่านอิหม่ามฮัสซันอะลัยฮิสสลาม และแม้เมื่อครั้งที่ท่านอิหม่ามฮัสซันอะลัยฮิสสลามได้เป็นชะฮีดลงนะคะ อย่าว่าแต่จะนำร่างไปฝังข้าง มารดาหรือว่าข้างท่าน ศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผู้เป็นตาเลย แม้กระทั่งการนำร่างที่ไร้วิญญาณของท่านอิหม่ามฮัสซันอะลัยฮิสสลามไปเวียนรอบ หลุมฝังศพของท่านศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ไม่ได้รับการอนุญาตจากบุคคลกลุ่มหนึ่ง แถมยังถูกยิงธนูนะคะ หาธนู ถูกยิงมายัง โลงศพของท่านอิหม่ามฮัสซันอะลัยฮิสสลาม ผู้ซึ่งเป็นหลานรักของท่านศาสดา ผู้ซึ่งครั้งหนึ่งนะคะ คอยขี่คอ ท่านศาสดาขี่หลังท่านศาสดาในขณะเวลาที่ท่านนมาซ แต่ตอนนี้ร่างที่ไร้วิญญาณของหลานผู้เป็นที่รัก กลับไม่สามารถที่จะไปเวียนรอบหลุมฝังศพของผู้เป็น ตาของท่านได้นะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ ชี้ให้เห็นว่า ความอาธรรม ที่เกิดขึ้นกับลูกหลานของท่านศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น มันไม่ใช่สร้างความเจ็บปวดให้กับผู้ที่ยังคง หลงอยู่ในโลกดุนยานะคะ แต่มันกลับทำให้ สร้างความเจ็บปวดให้กับท่านศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเช่นเดียวกัน ซึ่งมีรายงานนะคะว่าในช่วงสุดท้ายของชีวิตของท่านศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ท่านได้ร้องไห้อย่างหนัก ท่านได้ร้องไห้และก็ มีความเศร้าโศกเสียใจ กับความอาธรรมที่จะเกิดขึ้นกับบุตรีและก็บรรดาลูกหลานของท่าน มีคนถามท่านศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า ทำไมท่านถึงได้ร้องไห้คร่ำครวญมากมายถึงขนาดนี้ ท่านกล่าวว่าที่ฉันร้องไห้คร่ำครวญมากมายถึงขนาดนี้อันเนื่องมาจาก บรรดาอะห์ลุลบัยต์ของฉัน และสิ่งซึ่งบรรดาประชาชาติของฉันจะปฏิบัติต่อพวกเขา และฉันได้มองเห็นว่า ฟาติมะห์สลามุลลอฮ์อะลัยฮานั้นจะถูกพวกเขาอาธรรม จะถูกพวกเขากดขี่ และนางจะร้องเรียก พ่อจ๋า พ่อจ๋าแต่ทว่าไม่มีใครจากประชาชาติของฉันจะทำการช่วยเหลือเขาเลย ซึ่งจากคำพูดของท่านศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตรงนี้นะคะไม่ใช่เพียงเพื่อท่านหญิงฟาติมะห์เพียงอย่างเดียว แต่เพื่อ บุตรหลานของฟาติมะห์เช่นเดียวกัน ท่านอิหม่ามฮัสซันอะลัยฮิสสลามอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามและก็แม้แต่ท่านหญิง ซัยนับสลามุลลอฮ์อะลัยฮาความอาธรรมที่บรรดาประชาชาติ ผู้ที่กล่าวอ้างว่าประชาชาติเป็นประชาชาติของ Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่พวกเขากลับอาธรรมต่ออะห์ลุลเบตของ Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิวะซัลลัม ท่านหญิงไซนับสลามุลลอฮุอะลัยฮา ได้พบเจอเหตุการณ์ความเจ็บปวดต่างๆที่เราได้ อธิบายกับท่านผู้ชมมาในทุกๆเหตุการณ์นะคะ และเมื่อมาถึงยุคของท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลาม ดังที่เรากล่าวแต่แรกนะคะว่าไซนับคือสตรีที่ทรงเกียรติ เป็นสตรีที่สูงส่งนะคะ ความสูงส่งของท่านนั้นอยู่ในสายเลือดนะคะที่เราได้ อธิบายไปให้ฟังตั้งแต่ต้นนะคะ ทีนี้เราจะมาดูว่าอีกมุมหนึ่งหรือว่าอีกด้านหนึ่งของความสูงส่งหรือว่าความประเสริฐของท่านหญิงไซนับสลามุลลอฮุอะลัยฮานั้นอยู่ตรงไหน นั่นก็คือ การเคลื่อนไหวหรือว่าการต่อสู้ของมนุษย์คนหนึ่ง ที่มีจิตสำนึกที่ดีในการที่จะปกปักรักษาศาสนาของพระผู้เป็นเจ้าตามหน้าที่ที่ พึงปฏิบัตินะคะไม่ใช่การเป็นสายเลือดของศาสดาหรือว่าการเป็นบุตรีของฟาติมะห์หรือว่าการเป็นบุตรีของ เป็นหลานยายของท่านหญิงคาดียะห์ซาลามุลลอฮุอะลัยฮาหรือว่าเป็นบุตรีแห่งอาลีอะลัยฮิสสลาม แต่เป็นการเคลื่อนไหวหรือว่าการต่อสู้ที่มีจิตสำนึกที่ดีของมนุษย์คนหนึ่งนะคะที่จะปกปักรักษาศาสนาของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตามหน้าที่ที่พวกเขา ได้ รับและก็จะต้องปฏิบัติมันนะคะ การกระทำของท่านหญิงซาลามุลลอฮุอะลัยฮาหรือว่าการตัดสินใจของท่าน แบบอย่างการปฏิบัติและการขับเคลื่อนในแนวทางของอิสลามของท่านนั้นเป็นสิ่งที่สูงส่งและน่ายกย่องเทิดทูนนะคะซึ่งถ้าหากมนุษย์คนใดสามารถที่จะกระทำเยี่ยงท่านได้ก็เป็นสิ่งที่น่ายกย่องและเทิดทูนเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นเรานะคะอยากจะมีคุณลักษณะที่โดดเด่นที่ดีงามนะคะเราก็ควรที่จะ ศึกษาประวัติศาสตร์ของหญิงไซนับสลามุลลอฮุอะลัยฮาและก็นำมาปฏิบัตินะคะ ซึ่งสิ่งที่ทำให้ท่านเป็นที่โดดเด่นและสูงส่งหรือว่าน่ายกย่องเทิดทูนนั่นก็คือ 1. ท่านมีความเข้าใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เข้าใจถึงเหตุการณ์ก่อนการเดินทางของอิหม่ามฮุเซนยังกัรบาลา เข้าใจต่อเหตุการณ์หรือช่วงเวลาที่จะสำคัญที่สุดในวิกฤตแห่งวันอาชูรอ ท่านเข้าใจต่อเหตุการณ์การถูกสังหารของบรรดาผู้ช่วยเหลืออิหม่ามฮุเซน ท่านเข้าใจในเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากการเป็นชะฮีดของอิหม่ามฮุเซน นะคะ ดังนั้นความสูงส่งของท่านหญิงไซนับสลามุลลอฮุอะลัยฮาอยู่ที่ประเด็นนี้ก็คือท่านมีความเข้าใจ ในเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ ประเด็นที่สองก็คือ ในทุกๆสถานการณ์ ท่านหญิงไซนับสลามุลลอฮุอะลัยฮา ได้เลือกแล้วนะคะและท่านเลือก และท่านก็ได้เลือกใน สถานการณ์เหล่านั้นในสิ่งเหล่านั้น และในสิ่งที่ท่านหญิงไซนับสลามุลลอฮุอะลัยฮาเลือกนั่นแหละค่ะ สิ่งนี้มันก็สร้างไซนับสลามุลลอฮุอะลัยฮาขึ้นมา สร้างความสูงส่งสร้างความโดดเด่นสร้างความมีเกียรติให้กับท่านหญิงไซนับสลามุลลอฮุอะลัยฮา ซึ่งก่อนการเคลื่อนตัวหรือว่าการ เดินออกมาจากเมืองมะดีนะห์ของกองคาราวานของท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลามนั้นนะคะ บรรดาผู้อาวุโสของบรรดาของบานีฮาชิมนะคะไม่ว่าท่านอับบาสท่านยะฟัรนะคะ พวกท่านเหล่านี้เกิดความสับสนขึ้นนะคะว่า ลูกหลานของท่านศาสดานั้นจะ ยืนหยัดอย่างไรจะต่อสู้อย่างไรจะตัดสินใจอย่างไรนะคะ พวกเขาเกิดความสับสนและไม่เข้าใจต่อการปฏิบัติของท่านอิหม่ามฮุเซนอะลัยฮิสสลาม แต่ไซนับซะลามุลลอฮ์อะลัยฮา สิ่งเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นกับท่าน ท่านหญิงไซนับไม่ได้มีแม้แต่ความสับสนใดๆท่านเข้าใจดีและก็ตระหนักดีนะคะว่าจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปในหนทางนี้จำเป็นที่จะต้องไปเป็นผู้ช่วยเหลือท่านอิหม่ามฮุเซน จำเป็นที่จะต้องทำไมคะปกปักรักษาอิหม่ามไว้ ท่านจะไม่ปล่อยให้อิหม่ามฮุเซนเดียวดายเป็นอันขาด ท่านไปไม่ใช่ว่าไม่รู้นะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นท่านไปไม่ใช่ว่าไม่รู้ว่าจะต้องสูญเสียอะไรท่านไปไม่ใช่ไม่รู้ว่า ความเจ็บปวดที่จะประสบกับท่านนั้นมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะคะ แต่ไซนับสลามุลลอฮ์อะลัยฮาเป็นผู้เลือกแล้ว และสิ่งเหล่านี้ ก็ได้สร้างให้ไซนับซาลามุลลอฮ์อะลัยฮาเป็นวีรสตรีแห่งกัรบาลา เป็นผู้ถือสารแห่งกัรบาลา ทำให้ศาสนาอิสลามของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดำรงอยู่จนถึงยุคปัจจุบันของเราแล้วก็อินชาอัลลอฮ์ จะดำรงอยู่จนถึงกาลปาวสานของโลกดุนยานี้นะคะ เราหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าความเด็ดเดี่ยวความกล้าหาญ ของท่านหญิงไซนับสลามุลลอฮ์อะลัยฮานั้น จะบังเกิดขึ้นในหัวใจของผู้ศรัทธาทุกๆคนนะคะ และเราขอความคุ้มครองจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรารอดพ้นจาก คุณลักษณะที่ เลวร้ายต่างๆที่จะมาประสบกับพวกเรา ท่านหญิงไซนับสลามุลลอฮ์อะลัยฮาในวันที่ จะถูกจับเป็นเชลยแล้วก็เดินผ่าน ร่างอันแหลกเหลวของบรรดา ชูฮาดาท่านได้คร่ำครวญกล่าวกับท่านศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า โอ้ Muhammad นี่คือฮุเซนของท่าน ที่ลมร้อนนั้นได้พัดเอาทรายมาปกคลุมร่างกายอันบริสุทธิ์ของเขา ฉันก็สาบานต่ออัลลอฮ์ว่าฉันจะฟ้องร้องต่อพระองค์ จากเหตุการณ์ต่างๆ จากการกดขี่ต่างๆการอาธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นกับพวกเราลูกหลานรอซูลุลลอฮ์ ฉันจะฟ้องร้องต่อท่านศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะฟ้องร้องต่ออาลีอัลมุรตะฎอจะฟ้องร้องต่อฟาติมาตุซะฮรอ จะฟ้องร้องต่อฮัมซะห์ซัยยิดุชชะฮาดะ เสียงคร่ำครวญของซัยนับดังกึกก้องไปทั่วกัรบาลา อินชาอัลลอฮ์เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเสียงคร่ำครวญของซัยนับ จะดังไปยันวันกิยามะห์ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
اللهم لك الحمد حمد الشاكرين لك على مصابهم. الحمد لله على عظيم رزيتي. اللهم ارزقني شفاعة الحسين يوم الورود، وثبت لي قدم صدق عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام.